ไหนมาดูซิคุณพี่เอามาขายหรือยังคะหนูรอทั้งวันแล้วเนี่ยฮะ ไม่เป็นไรเรามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นในวันนี้นะคะนี่ Ember Lily Seed นี่เราได้มาแล้วเมื่อวันก่อนก็คือคลิปก่อนหน้านะคะ เรารอนานมาก Ember Seed เนี่ยรอคู่กับกระถางต้นไม้เลยแต่เราได้มาแล้วอะ Ember Lily Seed ปลูกเลย โตช้าไหม อ่ะปล่อยให้น้องโตไปแล้วกันเพราะว่าเราจะปลูกอันนี้เลยมานุกะอุ้ยชื่อญี่ปุ่นมากอะ สีสวยด้วยนะคะดู มีทั้งหมด3อันนะคะปลูกเบียดเบียดกันไปเลยเนี่ยอ่ะ ปึ๊บแล้วก็แดนดีไลออนดอกสีขาวอมเหลืองนะสวยงามมากวางเข้าไป เรามีบางอย่างที่พลาดไปพลาดอย่างหนักกันเลยทีเดียว นั่นก็คือนี่ ไข่สีแดงนะคะรูปร่างหน้าตาน่ากลัวน่าเกรงขามสุดๆไปเลยข้างในไข่มีอยู่5ตัวนั่นก็คือบรรดาผึ้งทั้งหลายใช่ไหมใช่ผึ้งไหมเนี่ย เรียกผึ้งไปก่อนแล้วกันนะคะตัวนี้สีเหลืองสีน้ำเงินว่าไปอันนี้สีขาวปะสีขาวหรือสีเทานะคะแล้วก็ อุ้ย ทำไมมีผีเสื้อหลงมาอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ 1% โอ้ my god แลมาก และขั้นสุดท้ายนะคะ 0.25% เท่านั้นมันคือผึ้งสีแดงแดงแบบแดงเหมือนไข่เลยใส่แว่นเท่สุดๆอยากได้ <laughs> อยากได้อีกแล้วเนี่ยคืออยากจะสมหวังกับอะไรสักอย่างบ้างอ่ะคือตอนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะคะน้ำพุก็ไม่ได้ราชินีผึ้งก็ไม่มีนะคะอะไรอีกอะดอกทานตะวันก็สุ่มไม่ออกอีก อ่ะหรือจะออกเลยหรือจะออกเลยอันนี้เปิดแบบ มาแล้วเห็นปะ นี่เขาเรียกว่าดอกทานตะวัน อันนี้เราจะมาเปิด BA ให้ดูก่อนดีกว่าเป็นขั้นเป็นตอนกันไปเดี๋ยวเปิด BA แล้วเปิดพวกนี้ต่อเลยนะคะใบนี้แหละราชินีผึ้งแน่นอน มาราชินีผึ้งราชินีผึ้งของข้า โอ้โห เงย มันไม่ได้หรือไงวะมันไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่เป็นไรจริงๆดูหน้าด้วยไม่เป็นไรเริ่มจากใบนี้ ตื่นเต้นอะมา โอ้โหตัวนี้มันโอ้โห มันคือแลน้อยสุดเลยไม่ใช่หรอเปิดใบนี้กันต่อไปไม่รอช้าขอร้องแหละไม่เอาตัวเมื่อกี้แหละมา เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันเฮ้ยตัวนี้มันเฮ้ยตัวนี้มัน เฮ้ยตัวนี้มันเปอร์เซ็นต์มันก็จะออกยากอยู่นะคะเนี่ยมันคือตัวอะไรอ่ะมันคือตัวมอสมันคือตัวมอสมันคือตัวมอสทุกคนมันคือตัวมอส ทำอะไรได้ไม่รู้แต่เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันที่หลังแล้วกันเนาะผึ้งใส่แว่นผึ้งใส่แว่นผึ้งใส่แว่น เฮ้ยได้ตัวไม่ซ้ำอ่ะอย่างน้อยได้ตัวไม่ซ้ำเฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันก็คือตัวมันก็คือตัวนี้ใช่ไหมนี่มันคือตัวนี้นะคะแต่มันเป็นสีน้ำเงินโอ้ยสวยมากเลยอ่ะชอบสีอะไรแบบนี้จังเลย <laughs> อันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะมาทุกคนต่างลุ้นทุกคนต่างลุ้นเราก็ลุ้นตูม มา ไป เปิดแบบที่เผลอ ตุ้ม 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 ฉันผู้นี้คือ Eyeyabee คนที่ผิดหวังอยู่นั่นแหละ โคตรเศร้าเลย ทุกคนฟังไว้นะคะ เป็นอุทาหรณ์สอนใจ Grow a Garden เป็นเกมที่ เกลือมาก อ่ะ ถึงเวลาดู stat น้องๆกันนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลย วาร์ปวาร์ปนี่คือมันแปลว่าตัวต่อนะทุกคน เนี่ย มันก็เหมือนอยู่นะ ตัวต่อแหละ ไหนทำอะไรได้ ขอดูซิ ความสามารถของเขาคือทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ น้องจะบินไปยังผลไม้ใกล้เคียงแล้วก็แปะสถานะ pollinate นะ แล้วก็ ทุกๆ10นาทีละกัน น้องจะต่อยสัตว์เลี้ยงของเราแบบสุ่ม1ตัว แล้วก็เพื่อลดความสามารถลด cooldown ลงนะคะ ก็คือลด60วิเหรอ1นาที ลด cooldown ลง1นาทีนะคะสมมุติว่าอย่างสมมุติผึ้งเนี่ยทุกคน สมมุติว่าน้อง มีความสามารถนะคะ ไปแปะ pollinate ทุกๆ2นาทีอย่างเงี้ย คืออันนี้จะลด cooldown เลยเหลือ1นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวต่อนี้ไปต่อยน้องเข้าปุ๊บลด cooldown เลย1นาที ตัวต่อไปเลย ทารันทูล่าอ๋อวิมันก็คือตัวต่อเหมือนกันนะคะ อ้าว อันนี้คือ stat เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกับตัวต่อธรรมดาเมื่อกี้เลยนะคะ แต่อันนี้คือทุกๆ24นาทีก็คือเมื่อกี้30นาทีนะ อันนี้24นาทีแล้วไปแปะสถานะ pollinate เหมือนเดิม แล้วก็ทุกๆ4นาทีเนี่ย อันนี้ก็ลดลงมาเหมือนกันนะคะ ก็คือไปต่อยสัตว์เลี้ยงแบบ random นะ แล้วก็ลด cooldown 80วิอ่ะเมื่อกี้1นาที อันนี้80วิแล้ว โอ้โห ยืนบังหน้าเอาตูดให้ดมอย่างนี้เนาะ <laughs> หยามกันมากนะ นี่ ฉันเป็นเจ้าของเธอนะยะทำอะไรแบบนี้เนี่ยมาดูตัวต่อไปตัวที่เรียกได้ว่าไงเดี๋ยวแลที่สุดในช่องเราละกัน พูดอย่างนี้นะมันดูเศร้าจังเลย น้องตัวมอสนะคะเขาบอกว่าทุกๆ12นาทีนะ คือน้องจะร้องเพลงเนี่ย แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแบบ random 1ตัวที่บินอยู่ในสวนแล้วเนี่ย1ตัว เขาจะ restore ความหิวเลย ก็คือฟื้นฟูค่าความหิวของตัวนั้นนะคะ เป็น 100% เลย เรียกว่าอิ่มแป้ อิ่มแป้เลย เหมาะสำหรับคนที่แบบขี้เกียจจะป้อนอาหารสัตว์เลี้ยงอะนะคะ แบบว่าสัตว์เลี้ยงหิวโหย ก็มีตัวนี้เป็นผู้ช่วยเนาะ ก็ทุกๆ12นาทีก็ว่ากันไป อุ้ย อันนี้คือรูปร่างแดนดีแล้วนะคะ ดู <laughs> น้องเหมือนเชื้อโรคเลยอะน้องไม่เหมือนดอกไม้เลย <laughs> ขอโทษนะ แต่ว่ามันเหมือนจริงๆอะลุง หนูเอาเชื้อโรคมาขาย <laughs> เท่าไหร่ น้ำพุก็ไม่ได้ sunflower ก็ไม่ได้ ราชินีผึ้งก็ไม่มีอีก ส่วนอันนี้มาเปิดหาผึ้งใส่แว่นก็ไม่ได้ ราคาก็ขายไม่ดี นี่มันเกิดอะไรขึ้น ชีวิตน่ะ มันก็น่าเศร้าแบบนี้แหละทุกคน อ่ะ มีสิ่งสุดท้ายแล้ว สิ่งสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพึ่งหวังพึ่งกับมันได้ก็คือ Ember Lily ตอนนี้น้องกำลังโตอยู่นี่ กิ่งก้านกำลังแยกออกมา อุ้ยนี่ไง กิ่งก้านกำลังแยกออกมา เรารอน้องทำหน้าที่ของน้องไปนะคะ ระหว่างนี้ สวัสดีค่ะ คุณพี่ไหนขอดูซิว่าคุณพี่น่ะมีของมาขายให้หนูหรือยัง หนูรอนานมากอะนะ เฮ้ย เฮ้ย มาจีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว15 15 15 15 ล้าน นี่ทำยังไงอะ link your pot with a friend หรอ with a friend โหเรามีเพื่อนมั้งเนี่ย เพื่อนเราคือใครดีอะอันนี้คือตัวสำรองของเรานะคะ นี่ไง friendship pot นะคะ ลิงก์และแชร์ โอ้โห กดเลยปั๊บ link request sent หนอถูกส่งแล้วนะ อ่ะ เรากดตกลงเรียบร้อยนะคะ เฮ้ย เรามีแบบแพ็คคู่แบบนี้เลย แล้วเราทำไงต่อ เราไปวางที่นี่ไหม ไม่ใช่สวนของคุณเราไปวางที่สวนของเรานะคะ นี่เราวางตรงนี้เลย เราวางแบบใกล้ๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันลิงก์อะไรยังไงกัน วางตรงนี้ นี่ไง เราวางแล้ว แล้วก็คืออีกคนนึงก็ต้องวางด้วยถูกไหมเราลองวางนะคะ วางแล้วเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้น ไหนขอดูกระถางนี่ก่อน เรากด E สิ เฮ้ย เฮ้ย มันมี เฮ้ย ทุกคนมันมีคล้ายๆต้นแบมบูอ่ะ เหมือนต้นไผ่ต้นแบมบูอะไรนะคะ ไหนลองไปทำที่กระถางตัวเองซิ มันจะเชื่อมกันไหมอ่ะ อันนี้ทำได้ปะ หรือว่าให้อีกคนนึงมาทำหรือเปล่า ลองดูลองดู
หนูมาแล้ว หนูมาแล้วนี่ไง ให้อีกคนนึงทำจริงด้วย
ป้าบ ขึ้นไหม เอาแล้วทำไมหันหน้าไปทางนู้น ทำไมไม่เชื่อมกันเล่า ทำไมหันหน้าไปทางนี้อ่ะ โอ้โห แล้วต้นอะไรรกเละเทะไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์สวนให้มันโล่งๆแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ระวาง วางไปสิ วางได้ไหมเนี่ย โอ้ย ที่มันคับแคบ โอ้โห อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ทำไมมันถึงทิ่มไปทางนู้นนะ ความจริงแล้วมันควรจะเชื่อมกันหรือเปล่า อ่ะ ไม่เป็นไร มันไม่หันหน้าทางนี้ไม่เป็นไรนะคะ ไหนลองมาดูซิว่ากระถางต้นนี้ทำอะไรได้ อุ้ยนี่ไงมันมีตัว E ขึ้น ไหนลองกด ปึ๊บ คุณต้องรออีก6 ชั่วโมงครึ่ง อ๋อ รออีก6 ชั่วโมงครึ่งถึงจะกดอะไรบางอย่างกับมันได้นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำอะไรได้ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาพูดถึงแล้วกันนะว่ามันทำอะไรได้ มาถึงเวลาแล้วแหละ น่าจะโตเต็มที่กันแล้วนะคะ น้องเอมเบอร์ลิลลี่นะ ไหนปีนเก็บได้ยัง นี่ไงเอมเบอร์ลิลลี่แบบไม่ติดสถานะเลยนะคะ แต่ว่าชื่อเนี่ยเป็นสีแบบรุ้งๆอย่างนี้เลย เก็บมา โอ้ยทุกคน ดูสิ ที่เราบอกว่าสวยเมื่อวันนั้นน่ะ ดูสิเรามีเป็นของตัวเองแล้ว เย่เย่ยาฮูยาฮูของชิ้นไหนราคาถูกไม่รู้แหละ แต่ของชิ้นนี้ ต้องแสนต้องล้าน เพราะว่าเราใช้เวลารอนานมากทุกคน นี่ ถามราคาเลยค่ะ ลิลลี่เอมเบอร์ โอ้โห 60,000 เอาเป็นว่าต้องพึ่งพาสถานะแล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าติดสถานะมันก็แบบ มันก็แพงขึ้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้มันไม่ติดสถานะเลยอ่ะ มันก็ได้ราคาเท่านี้ละอ่ะ 60,000 สุดท้ายแล้ววันนี้นะคะ ก็พบเจอกับความเกลืออีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เปิดไข่แดงแล้วได้ตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ อยากอ่านคอมเมนต์มากเลยว่าทุกคนได้ตัวอะไรกัน สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนด้วยทารันทูล่า บ๊ายบาย